สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะ คลิปนี้ผมจะพามา ดูประดับชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นประดับที่เหมาะเหมาะสมกับการเอามา Player Q นะ พี เค หรือว่าสงครามฝ่ายนะครับ เช่นเดิมเช่นกันครับ ประดับนี้ไม่ส่งผลใน Arena นะครับ แต่ว่าเจอกันบนฟิลอย่างเงี้ยนะครับ พี เค กัน สงครามฝ่ายกันมันจะมันจะทำให้ มันจะส่งผลครับ แล้วมันจะทำให้เรา ถึกขึ้นกว่าเดิมครับผม เอาละครับ ประดับที่เราจะ มาดูนะครับคือนี่ครับ นักค้าสมาพันธ์ ของของทั้งสองฝ่ายมีนะครับ ของแดงก็มีน้ำเงินก็มี นี่ครับ สิ่งที่เราจะใช้คือนี่ครับ สร้อยคอที่มีเกียรติขั้นหนึ่งครับ สร้อยคอที่มีเกียรติขั้นหนึ่งเนี่ยมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แบบนะครับ สี่แบบ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแบบแรกจะเป็นบล็อก แบบที่สองป้องกันนะครับ แบบที่สามหลบหลีก แบบที่สี่พลังชีวิตนะครับ โอเค ทีนี้จะจะเอาสร้อยคอมีเกียรติขั้นหนึ่งเนี่ยมาได้ยังไงนะครับ ต้องใช้ตราประทับป่าหมอกสมาพันธ์โลหิตเงาเพลิงนะครับ ระดับ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ใบอนุญาตเครื่อง ขั้นนภาฟ้าคำรามขั้นสามนะครับ โอเค งั้นก็ลองหามาทีละอย่างนะ อย่างแรกคือนะครับ งั้นไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า อย่างแรกคือเหรียญนะครับ เหรียญ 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 เหรียญเนี่ย เอามาจากไหนนะครับ มาทางนี้เลยครับ เราก็ต้องมาที่แคมป์ฝ่ายตรงข้ามนะ แคมป์ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ นี่ไง ตี เอ็น พี ซี ตี เอ็น พี ซี นะครับ ตี เอ็น พี ซี ของฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยแล้วบอสจะเกิดนะครับ เนี่ยบอสเกิดพอดีเลยเนี่ย ชื่อแทวังกับกัมมโนยอนนะครับ นี่ครับ ตีละ เราจะได้กล่องมาสองกล่องนะครับ พอ พอเก็บมาแล้วมันจะได้ถุงนะครับ ถุงแบบนี้นะ เนี่ย ถุงแบบนี้นะครับ ถุงตราประทับสมาพันธ์โลหิตเงาเพลิงสมบูรณ์ ในถุงเนี่ยบอกว่าในนั้นเนี่ยจะประกอบด้วย ตราประทับป่าหมอกสมาพันธ์โลหิตเงาเพลิงสองชิ้นนะครับ แล้วก็ ตราประทับ สมาพันธ์โลหิตเงาเพลิงขั้นสูงป่าหมอกสุ่มเลือกนะ ก็คืออาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้ งั้นเมื่อเราได้เหรียญมาแล้วเนี่ย ทำไงต่อครับ อ๋อ ต้อง ต้องลองไปแลกดูใช่ไหมครับ ต้องลองไปแลกดู ก่อนจะแลกก็ต้องใช้ ใบอนุญาตนะครับ เครื่องประดับ นภาฟ้ากำลังขั้นสาม ต้องใช้ ตราประทับนะครับ ขั้นสูงป่าหมอก สามน่าจะสามนะถ้าผมดูไม่ผิด งั้นเดี๋ยวผมเอาจากคลังออกมาก่อนนะ นี่ไง ตราพระป่าหมอกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตราประทับสมาพันธ์โลหิตเงาเพลิงขั้นสูงนะครับผมมีสิบ ต่างกันนะต่างกันนะตราประทับป่าหมอกสมาพันธ์โลหิตเงาเพลิง กับขั้นสูงป่าหมอกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะแกะนี้ให้ดูนะ เห็นไหมผมแกะมาปั๊บผมได้ หก หก หกถุงใช่ไหม ผมได้อันนี้มาสิบเจ็ดแล้วผมได้แบบนี้มาแค่สองนะครับ รวมกันผมมีที่สิบสองแล้วก็นี่หนึ่งร้อยเจ็ดนะดังนั้นเบื้องต้นเลยนะครับ โอเคผมซื้อนี่ก่อนนะ นี่ก่อนนะ เครื่องประดับนะครับนภาฟ้าคำรามขั้นสาม ใช้สามชิ้น สิบสองเหลือเก้านะผมได้มาหนึ่งอันนะครับ ต่อมายังไงต่อเอ่ย ทีนี้ผมก็มาที่นี่นะ
무림 정파를 위해 힘쓰는 맹원이
สร้อยคอนะ
무 엇이 필요한가?
ผมเลือกพลังป้องกันนะครับ ใช้แบบนี้ห้าสิบก็คือแบบนี้นะห้าสิบนะครับแล้วก็ใช้ใบนี้หนึ่ง อ่า
무림 맹의 승리를 위하여.
ก่อนจะมานี่นะ มาดูนี่ก่อนนะครับ
놈들을 처치한 증거를 가져오면 좋은 포상을 드립니다.
นี่ อ่าใบเนี้ยใครอยากซื้อนะครับ ต้องเป็นสมาพันธ์นภาฟ้าคำรามขั้นสามนะครับ ใครขั้นต่ำกว่านี้ซื้อไม่ได้นะดังนั้นมันคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำ quest สมาพันธ์ นะครับอย่างผมเนี่ย สมาพันธ์ตอนนี้เป็นขั้นสามนะครับ แล้วก็ขาดอีกประมาณเท่าไหร่ อีกประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมจะขึ้นขั้นสอง เพราะว่าผมทำทุกวัน ทีนี้ ก็มาดูครับมาซื้อนี่ครับที่ผมอยากได้คือป้องกันนะครับ ซื้อนะครับปั๊บ ผมก็ได้มาละ ซื้อเสร็จปั๊บทำไงก่อนทำไงต่อครับ ผมก็ต้องอัปเกรดมันใช่ไหมครับ โอเควิธีการอัปเกรดครับกดจากการอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ อยากจะอัปเกรด มัน มาอัปเกรดได้ถึงขั้นห้านะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดมันดู ใส่ไปนะครับ ทีนี้เนี่ย มันใช้วัตถุดิบ คริสตัลหินโซ วัตถุดิบเพิ่มเติมนี่คืออ่า พวกยันส่วนสันติภาพนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดู กด ไอ นะเดี๋ยวผมเปิดคลังผมก่อน ก็มีเนี่ยครับเครื่องรางโชคชะตาส่วนสันติภาพ กับเครื่องรางเนี่ย ช่วยให้อัปเกรดได้ได้ ได้ได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ต่อมา ต่อมา มีนี่แล้วผมก็ต้องมีคริสตัลหินโซนะครับ คริสตัลหินโซมีเยอะอยู่นะมีอยู่ห้าร้อยกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองตีบวกมาดูนะครับ อืม ก็ ตีบวกเครื่องประดับก็ต้องใช้เครื่องประดับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวยัดอันนี้ไปสัก หนึ่งใบ นะครับ มาดูว่าจะได้แค่ไหนนะ ใช้เงินอีกสิบโกนะครับ โอเคตันแล้วนะครับตันแล้วนะ ทีนี้พอตันแล้วเนี่ย มันเขียนว่าไงต่อ มันเขียนว่าถ้าอยากอัปเกรดต่อจากขั้น ห้าไปขั้นหกนะครับ จะต้องใช้สร้อยคอนายพล ขั้นสิบนะครับสร้อยคอนายพลขั้นสิบ แล้วก็น้ำหอมยี่สิบ คริสตัลหินโซยี่สิบสาม ทีนี้ มาดูว่าไอ้สร้อยคอนายพลเนี่ยมันก็คือไอ้สิ่งนี้นะครับ
우림 정파를 위해 힘쓰는 맹원이여,
นี่ สร้อยคอนายพลขั้นหนึ่ง
무엇 이 필요한?
อ่าผมงั้นผมซื้อนี่แล้วกันนะใช้อีกห้าสิบนะครับเป็นแบบนี้นะ ใช้อีกห้าสิบอ่าผมซื้อ ซื้อมาแล้วนะ
인맹의 승리를 위하여.
ทีนี้ ผมจะลองตีบวกต่อ มันบอกว่า ไม่ได้ต้องขั้นสิบแต่ตอนนี้ขั้นหนึ่งไม่ได้นะ ผมก็ต้องตีบวกมันนะครับ ใส่วัตถุดิบเข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ครับ แล้วก็ ใส่ ยันไปด้วย อันหนึ่ง อ่า เดี๋ยวลองดูนะว่าจะไปได้ถึงไหน โอเค คราวนี้เนี่ย ผมก็ติดติดนี้อีกครั้งแล้วนะ ผมติดสร้อยคอในพลขั้นห้านะครับ จะไปขั้นหก ไปไม่ได้ ต้องใช้สร้อยคอโดคุโม นะครับ เพื่ออัปเกรด ไอตัวเนี้ยไปขั้นหก นะครับ ซึ่งสร้อยคอโดคุโมเนี่ยได้จากถ้ำแมงมุมเมืองละอาถรรพ์ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองหาจาก เอฟ ห้า ดูเพื่อความว่องไว สร้อยคอโดคุโม นะครับ เครื่องประดับสร้อยคอนะครับ โดคุโม สร้อยคอโดโคโม ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คือสร้อยคอราชินีถูกผนึกนั่นแหละครับ นี่ มีขายอยู่นะ ถูกสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมลองซื้อมาสามอันนะ
물품을 구매했습니다.
อ่า ทีนี้ เราก็ซื้อมันมา มาดูว่ามันใช่ไหม มาดูซิ ต้องปลดก่อนนะครับ เอาละ ใส่ไหม ใช่นะ ถูกต้องนะครับ มันคือสร้อยโดคุโมนะ ถ้าใครไม่อยากซื้อไปหาเอาที่ถ้ำราชินีแมงมุมนะครับ แล้วก็ใช้คิตตันหินโซสอง แล้วก็ใช้หางลิงใช้เขาลิงไฟสิบนะครับ เงินอีกแปดสิบห้า silver เพื่ออัปเกรดจากห้าขั้นห้าไปหก เป็นการปลด limit นะครับ ระดับสำเร็จ ระดับสำเร็จแล้วผมก็ต้องการจากหกไปสิบนะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะ ชีวิตต้องไปต่อนะครับ ดังนั้น ผม ผมคิดว่าผมต้องการวัตถุดิบพวกนี้อีกเยอะเลย งั้น เดี๋ยวผมต้องไปสอยมาก่อน จาก เอฟ ห้า นี่แหละ ขี้เกียจไปหาละ โอเคนะครับ ได้มาอีกสิบสองชิ้นนะ อ่ะ ตีบวกกันต่อนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยใส่ทีละเป็นปึกได้เลยนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะคืนของให้เราเองนะ ทีนี้ผมมีของชิ้นนี้แล้วนะ เอาละ ผมบวกของไอ้นี่ต่อ นะ มันมาละ น้ำหอมโพลันยี่สิบ อ่า เปิดคลังระยะไกล เอาน้ำหอมโพลันออกมา นะครับ เอาละ ตรงนี้ เงื่อนไขตามแล้วนะครับ อัปเกรดใช้สิบสองทอง แป๊บนึงนะอุปกรณ์ดังนั้นผมเลื่อนระดับแล้วนะครับ ถูกป่ะนอเดี๋ยวเสียของ โอเค เลื่อนระดับแล้วครับ
파티원이 사망했습니다.
ทีนี้เลื่อนระดับเสร็จผมก็ต้องตีบวกต่อนะครับ ให้เป็นบวกสิบนะ งั้นผมยัดนี่มาเลย ดูแล้ว ดูแล้วช่าง อืม ดูแล้วยังไงก็ไม่พอครับ ดังนั้นผมพึ่ง เอฟ ห้า ต่อ ไอ้ชา แหวนถูกกว่านี้ แหวนถูกบานเลยอะกลายเป็น
물품을 구매했습니다.
กลายเป็นผมไปซื้อสร้อยอะแพงแพงผมก็ลืมคิดนะว่าใช้ใช้อย่างอื่นก็ได้อะ
물품 을 구매했 습니다.
เออกลายเป็นผมไปซื้อสร้อยซะแพงเลย
물 품을 구매했 습니다.
เพื่อนๆทำตามผมซื้อแหวนมาอัพดีกว่านะ ง่ายกว่าเยอะเลย ดูซิเนี่ย ยี่สิบ silver กับหนึ่ง silver เนี่ยแหม สิบแปดนะครับ สิบแปด อัน อ้าว ลุยกันเลย ไม่ติดให้รู้ไป โอเค นะครับ ทีนี้ผมก็มีสร้อยที่ผมมองไว้ตาเป็นมันละ เสร็จแล้วอันหนึ่งนะครับ มาดูเลยดีกว่าว่า เจาะเกราะนะครับ สี่ร้อยยี่สิบหก พลังป้องกัน สามร้อยสิบห้า ป้องกัน critical สองร้อยสิบ นะครับ เพิ่มเวลาติดสถานะ ยี่สิบจุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้วิธีทดสอบจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องให้ใครสักคนมาหวดเราใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาใครสักคนให้มาหวดเราดีกว่า ทีนี้ทดสอบต่อมานะ ผมจะลองใส่ไอ้สร้อยนี้ละนะครับ
지금은 물품을 교체할 수 없습니다.
โอเค พุงหมีจัดการยิงเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการทดสอบทั้งหมดเลยนะ ดังนั้นผมได้ผลสรุปมาตาม ตามตัวเลขนะครับ ตามตัวเลขที่ผมจดมา เมื่อ เมื่อเป็นการโจมตีไม่ติด critical นะครับ รับ damage ลดลงจากเดิม จากเดิม สองพันสามร้อย เนี่ย ลดลงเหลือ ลดลงร้อยหนึ่งอะครับ หนึ่งร้อย จาก สองพัน ตีเฉลี่ยก็คือลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมคิดว่าลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเป็นเรื่อง เรื่องราวของพลังป้องกัน สามร้อยสิบห้า นั่นแหละครับ เอาละ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาเรื่องของ Critical นะครับ Critical เนี่ย อยู่ที่ สี่พัน นะครับ สามพันห้าร้อย สี่พันสองร้อย สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสามร้อย ถ้าตัด สามพันห้าร้อย ออกก็จะเป็นประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสามร้อย เฉลี่ยเป็น สี่พันสองร้อย นะครับ จาก สี่พันสองร้อย ลดลงเหลือ สองพันแปดร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ก็ตีเฉลี่ยว่า สองพันเจ็ดร้อย นะ จาก สี่พันสองร้อย นะครับ ลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ก็ ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ลดลงอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ของ สี่พันสองร้อย นะครับ ถ้าตี สี่พันสองร้อย เป็น สี่พันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ หนึ่งในสาม ดังนั้นผมคิดกลมๆเลยว่าสามารถลด damage critical ลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค งั้นต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูเรื่องของ damage ซึ่ง damage ผมคงไม่ทดสอบให้ดูเพราะว่าได้เจาะเกราะมา สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ สี่ร้อยยี่สิบหก เจาะเกราะ สี่ร้อยยี่สิบหก อะไรเนาะ ลืมลืมลืม เจาะเกราะ สี่ร้อยยี่สิบหก ก็ มันก็ มันยังไม่ชัดเจนนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าป้องกันเจาะเกราะบล็อกเจาะเกราะคืออะไร ดังนั้น ผมขอติดตัวนี้ไว้ก่อนละกัน เอาเป็นว่าถามว่าถึกขึ้นกว่าเดิมไหม ก็พูดตรงๆ พูดกันตรงๆ สรุปเลยเลยคือโดน critical เบากว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึกกว่าเดิมไหมล่ะ ถึกกว่าเดิมเยอะครับ ดังนั้นถ้าจะถามว่าตีเบากว่าเดิมไหม มันต้องตีเบากว่าเดิมแล้วล่ะ แน่นอนแหละ แต่ว่าในสงครามตัวชนนะครับ สายระยะประชิดที่ต้องเข้าไปบุกบุกบ่าฝ่าดงอะไรพวกเนี้ย ที่ต้องเข้าไปใจกลางสมรภูมิครับ ใช้อันนี้ครับ จะดีนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ งั้นเรียบร้อยละ ไอของชิ้นนี้นะครับ เรียกว่าอะไร สร้อยคอที่มีเกียรติขั้นสิบนะครับ ผมคิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วล่ะ ใครนะครับ ใครยังไม่มีใช้อยากได้ก็หามาใช้ได้นะ นั่นแหละครับ งั้นก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับ <laughs> ที่ติดตามชมจนจบ ครับ สวัสดีครับ